ไทยทีวีสีช่อง 3 ร่วมกับ Honey and Friend Entertainment บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน พริกไทยตราผึ้งหลวง สายการบินแอร์เอเชีย เสนอ
มองตะวันดูพระจันทร์ของเรา อยากจะชวนเธอไปเที่ยวละไมด้วยกันขึ้นมาขี่หลังไปด้วยกันไม่มีเหงา ข้ามแม่น้ำแผ่นฟ้าโลกเป็นของเรา เที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะเรามาเปิดรายการกันที่ ว้าวว้าวว้าวดาดฟ้าค่ะของอาคารสถานีกรุงเทพหัวลำโพงค่ะ ซึ่งเป็นสถานีรถไฟที่เก่าแก่ที่สุดแห่งแรกของประเทศไทยนะคะ
อืม
มีอายุถึง 107 ปีเลยล่ะ
เดี๋ยว
ฮะ
ได้ยินไม่ผิดค่ะ เพราะว่าที่สถานีรถไฟกรุงเทพหัวลำโพงเนี่ย ไม่ได้เป็นแค่สถานีรถไฟเท่านั้นนะจ๊ะที่บอกให้
มันมีอะไรที่น่าสนใจเยอะแยะเลยล่ะค่ะ ถ้าอยากรู้ก็ต้องตามนะพึ่งลงไปข้างล่างดูนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยพี่พึ่งอะนะนัด ใครบางคนไว้ แล้วก็คิดว่าน้อยเห็นหน้าแล้วบางทีอาจจะ อุ๊ยตายคุณแน่จังเลย
อย่างนั้นเลยหรือ
แน่นอนเพราะว่า เขาเป็นแฟนพี่
แอนอยากรู้แล้ว
ไปเลยดีกว่า
พี่เพิ่งแอบมีแฟน
อาน้อยเดี๋ยวพี่จะแนะนำให้รู้จักกับแฟนพันธ์แท้เป็นแชมป์เลยนะ ประจำปีพ.ศ. 2556 ที่เกี่ยวกับทางด้านรถไฟนั่นก็คือคุณวราพงษ์ทองจันทร์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะถูกต้องแล้วครับ
ใช่ครับ
เราเนี่ยอยากจะรู้จังเลยว่าความเป็นมาของที่เนี่ยเป็นยังไง
ค่ะ
ไม่สอบถามคงไม่ได้แล้วเนาะ
สถานี กรุงเทพแห่งนี้นะครับ
ค่ะ
เริ่มสร้างนะครับในสมัยปลายรัชสมัยของรัชกาลที่ 5 เมื่อปีพ.ศ. 2453 นะครับผมก่อสร้างแล้วเสร็จนะครับเมื่อปีพ.ศ. 2459 นะครับผมในสมัยของรัชกาลที่ 6 นะครับโดยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 เนี่ยเสด็จพระดำเนินมาเปิดสถานีรถไฟกรุงเทพแห่งนี้เมื่อวันที่ 25 มิถุนายน ปีพ.ศ. 2459 ซึ่งถ้านับถึงปัจจุบันนี้ก็ประมาณ 107 ปีครับผม
แต่เดี๋ยวก่อนอยากทราบอะค่ะว่าทำไมถึงได้ชื่อว่าหัวลำโพง
ครับผม ครับผมก่อนหน้านั้นนะครับก่อนหน้าที่จะเปิดการเดินรถไฟหลวงสายแรกเนี่ย
ค่ะ
มีรถไฟของเอกชนสายหนึ่งนะครับผมเป็นเส้นทางรถไฟของเอกชนนะครับผม
อืม ค่ะ
ชื่อเส้นทางรถไฟสายปากน้ำนะครับผมจากปากน้ำถึงหัวลำโพงระยะทาง 21 กิโลเมตรนะครับผมเป็นรถไฟของเอกชนนะครับรับสัมปทานโดยบริษัทชาวเดนมาร์กนะครับผม
อ๋อค่ะ
ต่อมาก็ยกเลิกไปเมื่อปีพ.ศ.
2503 ครับแต่ว่าคนก็ยังเรียกติดปากว่าหัวลำโพงเหมือนเดิม
ที่นี่เนี่ยมีโรงแรม
อ๋อ
ที่นี่มีโรงแรมด้วยนะครับในสมัยนั้นนะครับผมที่เห็นนี่คืออดีตนะครับคือโรงแรมราชธานีนะครับผม
ค่ะ อ๋อค่ะ
เนื่องจากว่าในหลวงรัชกาลที่6เนี่ยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ย ทรงให้สร้างโรงแรมขึ้นมานะครับผมโรงแรมหนึ่งเพื่อที่ว่าจะเป็น ที่พักสำหรับผู้โดยสารที่เดินทางโดยรถไฟ
มาที่สถานีรถไฟกรุงเทพหัวลำโพงนะคะ รู้มาเลยนะคะว่ามาแล้วจะต้องได้มาชมพิพิธภัณฑ์เกี่ยวกับเรื่องรถไฟด้วยเพราะว่า
อืม
เขามีให้คนที่สนใจเรื่องเกี่ยวกับการรถไฟเนี่ยได้มาศึกษาข้อมูลแต่ก่อนที่เราจะเข้าไปชมพิพิธภัณฑ์เนี่ยนะคะอยากจะรู้จังเลยไอ้ด้านหน้าพิพิธภัณฑ์เนี่ยอันนี้คืออะไร
อืม
ครับ
คืออะไรคะ
อันนี้เป็นหมุดครับผมของเส้นทางรถไฟสายแรกของสยามเลยนะครับ
ค่ะ
ชื่อว่าเป็นเส้นทางรถไฟสายปากน้ำนะครับรับสัมปทานโดยบริษัทชาวเดนมาร์กนะครับผม
อืม ค่ะ
รัชกาลที่5เนี่ยเสด็จพระราชดำเนินมาเปิดทางรถไฟสายนี้นะครับเมื่อปีพ.ศ. 2436 นะครับผมก่อนหน้า มาเปิดรถไฟหลวงสายแรก3ปี ตอนนี้เรากำลังอยู่ในพิพิธภัณฑ์รถไฟนะครับผมก็จะเก็บรวบรวมนะครับสิ่งของต่างๆที่เกี่ยวกับรถไฟในอดีตเอาไว้นะครับผม
ค่ะ
อ
อืมื
มค่ะ
ค่ะ
ครับผม ในอดีตนะครับรถไฟเราเนี่ยใช้รถจักรไอน้ำในการลากจูงขบวนรถต่างๆนะครับถ้าเป็นขบวนรถโดยสารหรือขบวนรถสินค้านะครับผมมันมีมากมายหลายรุ่นมากเลยนะครับผม
อ๋อ
อืม
รถจักรรุ่นแรกรถจักรไอน้ำรุ่นแรกนะครับก็คือรถที่ นำเข้ามาตอนที่สร้างทางรถไฟสายแรกนะครับผมแล้วก็เป็นรถที่ใช้ลากขบวนพิเศษตอนที่รัชกาลที่5เสด็จโดยรถไฟจากกรุงเทพถึงอยุธยาเมื่อ 26 มีนาคมปี 2439 นะครับผม
อ๋อค่ะ
ความเร็วในการเดินรถในสมัยนั้นก็ใช้ความเร็วได้ไม่มากนะครับผมใช้ฟืนเป็นเชื้อเพลิงนะครับผม
จะบอกกับคุณผู้ชมนะคะว่าเรื่องราวของสถานีรถไฟกรุงเทพหัวลำโพงนะคะโอ้โหมีเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวค่ะพูดกันทั้งวันนะคงไม่จบนะคะ แต่ที่แน่นอนพรุ่งนี้เราจะได้ขึ้น
อืม
รถ จักรไอน้ำโอ้
ไอ้น้ำ
เป็นอะไรที่ตื่นเต้นมากๆเลยนะคะแล้วก็จะไปขึ้นที่ไหนจะอะไรยังไงเนี่ยนะคะ
ค่ะ
แล้วที่สำคัญคือรถจักรไอน้ำเนี่ยมันเป็น รุ่น
โอ้โห
ของจริงนะคะตั้งแต่สมัยเรายังไม่เกิดเลยอ่ะแล้วมันวิ่งได้จริงหรือเปล่า
หรือเราต้องเข็น
ใช่แต่ยังไงก็ตามนะเราสองคนนะต้องขอบคุณน้องเต้เพราะว่าวันนี้เราได้รับข้อมูลมากมายน้องเต้ขอขอบคุณมากมากเลยนะ
ฮะ ใช่ ขอบคุณมากนะค
ครับขอบคุณครับขอบคุณ
คะ
ะ
ครับ
ร่วมเดินทางละไมไปกับบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
เที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์ เที่ยวละไม Thailand World.
ร่วมเดินทางละไมไปกับพริกไทยตราผึ้งหลวง ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารอินเมตตา
น้อยเนี่ยวันนี้เนี่ยนะตรงกับวันที่ 26 มีนาคมก็คือวันครบรอบการสถาปนากิจการรถไฟไทยปีนี้ถือว่าเป็นปีที่ 126 และเราก็จะนั่งรถจักรไอ
26 จากไอน้ำ
น้ำไปเรียกว่าไปตามรอยประวัติศาสตร์กรุงเทพอยุธยาใช้เวลาในการนะ1
ใช่ค่ะ
ชั่วโมงจ้า
พี่น้ำผึ้งนะจะบอกว่าตื่นเต้นมากเลยไม่คิดเลยนะคะว่าจะไม่ได้เห็นรถจักรไอน้ำแบบใกล้ๆแบบนี้ซึ่งขบวนนี้นะคะเป็นรุ่นหลังสงครามโลกครั้งที่ 2โอ้โหหล่อ
อ่า ใช่ใช่ใช่
smart มากเลยอ่ะ
ซึ่งวันนี้นะคุณปู่เนี่ยนะ
ค่ะ
จะเดินทางนะออกตอนประมาณ 8:10 น.คือออกจากที่กรุงเทพไปอยุธยาแล้วก็จะมีท่านผู้ว่าการรถไฟเนี่ยนะคะมาปล่อยขบวนรถด้วยตัวเองเลยแหละ
ค่ะ ทราบว่าจะเป็นช่วงสัก8 โมง
ใช่ใช่
แต่ว่าทั้งนี้และทั้งนั้นก่อนที่เราจะเดินทางเนี่ย เรามาทราบข้อมูลกันดีกว่าว่าที่มาที่ไปของการจัดขบวนพิเศษรถจักรไอน้ำเนี่ยเป็นมายังไง เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงทำพิธีเปิดการเดินรถไฟระหว่างสถานีกรุงเทพอยุธยา เมื่อวันที่ 26 มีนาคม พุทธศักราช 2439 การรถไฟแห่งประเทศไทยจึงได้จัดเดินขบวนพิเศษรถจักรไอน้ำตามรอยประวัติศาสตร์เส้นทางกรุงเทพอยุธยาขึ้นค่ะ โดยนำหัวรถจักรไอน้ำรุ่นแปซิฟิกหมายเลข 824 และ 850 หลังสงครามโลกครั้งที่ 2 ผลิตโดยบริษัทนิปปอนชาเรียจำกัด ซึ่งปัจจุบันเก็บรักษาและซ่อมบำรุงที่โรงรถจักรธนบุรีมาให้บริการลากจูงในขบวนที่ 901 902 ในทริปนี้ค่ะ พี่น้ำผึ้งค่ะถ้าตามตั๋วเนี่ยเราจะไปถึงที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาตอน
ฮะ
10:20 ค่ะ
ใช่จ้ะ
แต่ว่าเขาไม่ได้วิ่งรวดเดียวถึงใช่ไหมคะ
อืม ใช่ เนี่ยเขาวิ่งไปนะแล้วก็จะแวะตามสถานีต่างๆอย่างเช่นเริ่มที่สถานีสามเสนแล้วก็ไปที่บางซื่อแล้วก็ที่รังสิตจ้ะ
อืม อืม อืเพราะฉะนั้นคนก็จะแบบ
อืม
ขึ้นลงรับส่งอยู่ใกล้ที่ไหนก็ตรงนั้นได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่
สำหรับเส้นทางเดินรถไฟสายประวัติศาสตร์ กรุงเทพอยุธยา มีระยะทาง 71 กิโลเมตรค่ะ เป็นเส้นทางช่วงแรกของการสร้างทางรถไฟสายกรุงเทพนครราชสีมา สายแรกของไทย ซึ่งในเวลานั้นเปิดขึ้นล่องวันละ 4 ขบวน 9 สถานี ได้แก่ สถานีกรุงเทพ บางซื่อ หลักสี่ หลักหก รังสิต เชียงรากน้อย บางปะอิน และกรุงเก่าค่ะ พี่น้ำผึ้งคะตอนนี้ถึงที่สถานีพระนครศรีอยุธยาแล้ว
ใช
แล้วก็จะบอกว่าผู้คนเนี่ยคึกคักไม่แพ้สถานีกรุงเทพหัวลำโพงเลยนะคะ
่ นั่นนะสิเนาะเพราะว่าคนมาเที่ยวที่อยุธยากันเยอะนะ
ใช่แล้วก็รอถ่ายรูปกับแบบว่ารถคุณปู่ด้วย
เออ ใช่เออน้อยมาถึงอยุธยาแล้วเดี๋ยวเราไปไหนต่อ
ค่ะ แน่นอนเดี๋ยวน้อยนัดกับ รถลิมูซีนกบไว้ค่ะ
ที่บ้านเพ่อะเขาเรียกว่ารถกบ
นั่นแหละนั่นแหละก็หมายเอาให้ดูแบบไฮโซนิดนึงป่ะ
เที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์ เที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์
ร่วมเดินทางละไมไปกับ AJ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า 100%
พิเศษสุดเลยค่ะพี่น้ำผึ้งสำหรับทริปนี้นะคะการรถไฟแห่งประเทศไทย
อืม
ร่วมมือกับททท.
ค่ะ
จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
อ่าฮะ
เขามอบสิทธิพิเศษให้กับผู้ที่มากับขบวนรถจักรไอน้ำ
อือฮึอือฮึ
เราเพียงแค่โชว์บัตรนี้นะคะก็สามารถรับบัตรเข้าชมอาคารเครื่องทองอยุธยาพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติเจ้าสามพระยาได้ฟรี
ค่ะและสำหรับอาคารเครื่องทองอยุธยาที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติเจ้าสามพระยานะคะก็เป็นอาคาร ที่จัดแสดงหลังใหม่นะคะและก็เป็นอาคารเครื่องทองอยุธยาหลังใหญ่ที่สุดณปัจจุบันนี้อีกด้วยค่ะถ้างั้นเราเข้าไปชมกันเลยนะคะ
ไปค่ะ
เครื่องทองที่นำมาจัดแสดงที่นี่เนี่ยนะคะได้ออกมาจากที่ไหน
ส่วนใหญ่ที่เรามันนำมาจัดแสดงในอาคารเครื่องทองแห่งนี้นะคะก็จะได้มาจาก2แหล่งใหญ่ๆก็คือวัดราชบูรณะแล้วก็วัดมหาธาตุนอกจากนี้เนี่ยก็ยังจะมีจากแหล่งอื่นๆที่พบในอยุธยาอีกเช่นเดียวกันก็จะมีทั้งที่ขุดเจอแล้วก็ถูกลักลอบขุดแล้วก็เราตามคืนกลับมาอย่างของวัดราชเนี่ยค่ะจะเป็นลักษณะของการโดนลักลอบขุดกรุแล้วก็ ทางการตามกลับคืนมาได้ อาคารหลังนี้นะคะจะมีทั้งหมด 2 ชั้น จะแสดงทั้งหมดเนี่ยจะอยู่ที่บริเวณชั้นบน
ค่ะ
ซึ่งแบ่งออกเป็น8โซนด้วยกันนะคะ
8 โซน
ใช่แล้วก็
อืม
โดยที่น้ำหนักหลักน้ำหนักของการจัดแสดงเนี่ยจะอยู่ที่วัดราชบูรณะก็คือวัดราชบูรณะเนี่ยจะมีทั้งหมด 2 ส่วนด้วยกัน ก็คือส่วนที่เป็น เครื่องทองประเภทกลุ่มของเครื่องใช้แล้วก็เครื่องแต่งกายของพระมหากษัตริย์ กับอีกส่วนหนึ่งเนี่ยจะเป็นลักษณะของเครื่องพุทธบูชา แล้วก็กรุจำลองของวัดราชบูรณะก็คือโซนที่ 2 ค่ะ จุดเด่นๆสำคัญไฮไลท์ของห้องเนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่หลายๆท่านน่าจะคุ้นตาคุ้นเคยได้ยินได้เห็นกันมาบ้างแล้ว ก็คือตัวชิ้นแรกเนี่ยก็จะเป็นพระแสงขรรค์ชัยศรีตัวใบมีดเนี่ยค่ะเขาก็จะทำจากเหล็กใช่ไหมคะ
ค่ะ
ส่วนตัวฝักแล้วก็ตัวคอมีดเนี่ยค่ะแกนด้านในจะเป็นเหล็กค่ะ แต่ว่าเขามาตีทองหุ้มทับนะคะ แล้วก็มีการตกแต่งลายด้วยแก้วสี
ภาชนะรูปหงส์
ค่ะ แล้วก็ตัวพระคชาธาน
พระคชาธาน
แป๊บหนึ่ง
เป็นช้างทรงค่ะ
ค่ะ
ทำจากทองคำนะคะ ตัวพระคชาธานเนี่ยค่ะสามารถที่จะแยกส่วนได้ก็คือส่วนหัวกับส่วนลำตัวค่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะสำหรับตู้นี้นะคะก็จะเป็นการจำลองนะคะเครื่องแต่งกายของพระมหากษัตริย์เวลาที่ทรงเสด็จออกพระราชพิธีต่างๆนะคะบนสุดก็คือจะเป็นชิ้นเด่นไฮไลท์ของเราก็คือจุลมงกุฎนั่นเองนะคะก็คือเป็นส่วนที่ใช้ครอบลงบนมวยผมของ
ค่ะ อื
พระมหากษัตริย์นั่นเองนะคะสำหรับชิ้นนี้นะคะตรงกลางนะคะจะเป็นตัวพระสุวรรณมาลานะคะลักษณะจะคล้ายกับหมวกนะคะ
ม ค่ะ
ตัวพระสุวรรณมาลาเนี่ยค่ะจะใช้เทคนิควิธีที่ต่างจากตัวอื่นๆก็คือจะใช้ ทองเนี่ยรีดออกมาเป็นเส้นนะคะให้เป็นเส้นเล็กๆคล้ายๆกับเส้นด้ายหรือว่าเส้นไหมนะคะแล้วก็ใช้วิธีการถักขึ้นมานะคะ
อือหือ ค่ะ ค่ะ
ค่ะโดยที่ว่าด้านหลังของตัวพระสุวรรณมาลาเนี่ยค่ะเขาก็จะมีการเว้าเป็นส่วนโค้งเพื่อให้รับกับมวยผมบริเวณท้ายทอยค่ะสำหรับตู้นี้นะคะเราจะจัดแสดงเกี่ยวกับเครื่องราชกกุธภัณฑ์ค่ะแล้วก็เครื่องสูงค่ะ
อืม
รวมถึงตัวพระเต้าทักษิโณทกด้วยนะคะซึ่งจะใช้ในพิธีบืรมราชาภิเษกค่ะชิ้นที่น่าสนใจอีกชิ้นหนึ่งก็จะเป็นด้านนี้ค่ะอันนี้จะเป็น
อ ม ค่ะ
เศษชิ้นส่วนเครื่องทองเศษชิ้นส่วนแผ่นทองที่เราเจอในกุวัดราชบูรณะค่ะซึ่งตัวแผ่นทองที่เราเห็นเนี่ยค่ะเดิมทีเนี่ยไม่เคยถูกจัดแสดงมาก่อนนะคะ
ขออนุญาต เป็นรูปหงส์เหรอคะ
ค่ะก็จะมีเป็นทั้งเป็นเฉดลายต่างๆลายประกอบต่างๆแล้วก็ลายหลักๆก็จะมีเป็นลายหงส์แล้วก็ตัวเทพลีลา
นี่แค่ส่วนจัดแสดงที่1นะคะ ยังมีส่วนที่2แสดงเครื่องทองจากวัดราชบูรณะ ประเภทเครื่องพุทธบูชา เครื่องอุทิศ รวมถึงกรุจำลองวัดราชบูรณะค่ะ และส่วนที่3แสดงถึงคติการบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ และพระบรมสารีริกธาตุที่พบในโบราณสถานพระนครศรีอยุธยา ซึ่งในการจัดแสดงแต่ละส่วนมีการนำเทคนิค interactive ที่เจาะรายละเอียดต่างๆของเครื่องทองโบราณให้ผู้เข้าชมเห็นได้อย่างชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะ ที่ว่าไฮไลท์เลยคือโซนนี้ก็คืออะไรคะ
ค่ะก็คือด้านหน้าของทุกท่านนี้เลยค่ะก็คือตัวพระบรมสารีริกธาตุค่ะที่เราเห็นอยู่นี้นะคะก็จะเป็นตัวภาชนะครอบชั้นที่6นะคะซึ่งทำจากอัญมณี3ชนิดด้วยกันนะคะแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
คืออะไรบ้างคะ
ทองคำ ล่างสุดที่เราเห็นนะคะสีม่วงก็คือจะเป็น amethyst ค่ะ
อืม
ถัดขึ้นไปด้านบนชั้นที่2ก็จะเป็นตัวไพทูหรือคริสโตเบเรียลนะคะแล้วก็บนสุดจะเป็นพลอยสปิเนลค่ะซึ่งเขาจะมีสีที่ใกล้เคียงกับตัวทับทิมหลายๆคนอาจจะเข้าใจว่าเป็นทับทิมได้ค่ะ
ค่ะ
คุณผู้ชมคะ ถ้าเกิดว่าวันหยุดสุดสัปดาห์เนี่ยยังไม่มีโปรแกรมที่จะไปเที่ยวที่ไหน การรถไฟแห่งประเทศไทยนะคะ เขาชวนนั่งรถไฟชมมรดกโลกอยุธยา ซึ่งจะเป็นรถไฟแบบธรรมดานะคะ ต้องไปขึ้นที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ค่ะ ใช้เวลาเดินทางก็ 1 ชั่วโมง ค่าโดยสารเริ่มต้นที่ 15 บาทเท่านั้นเองค่ะ สำหรับขบวนพิเศษรถจักรไอน้ำแบบนี้ จะมีวิ่งในวันสำคัญเนี่ย 6 วันด้วยกัน ส่วนจะเป็นวันไหนนั้นนี่สามารถที่จะติดตามข้อมูลข่าวสาร หรือโปรแกรมท่องเที่ยวต่างๆด้วยรถไฟนะคะ ทางเพจทีม PR การรถไฟแห่งประเทศไทย หรือว่าโทร 1690 ค่ะ
ค่ะแล้วน้ำผึ้งก็ขอฝากการท่องเที่ยวด้วยรถไฟกับทุกๆท่านด้วยนะคะเพราะว่านั่งรถไฟนะคะไปที่ไหนก็สนุกค่ะพบกับรายการเที่ยวละไมไทยแลนด์เวิลด์ได้ใหม่นะคะสัปดาห์หน้าวันนี้เราทั้งสองคนต้องลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายค่ะ